Welcome to P Pim Channel
Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะก็พบกับบุมกับป่องนะคะทุกคนก็อย่าลืมไปซื้อ Issame แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์มาถึงเข้าเลยเดี๋ยวต้องฟังเพลงเดี๋ยวทุกคน
เอามาถึงก็เข้าเลยเหรอ อ๋อ เดี๋ยวคนไม่ฟัง
เดี๋ยวคนหาว่าขายของเยอะนานเกินไป ไปซื้อกันนะคะ ไปอุดหนุนกันนะคะ ก็ยินดีกับทุกคนที่ได้รางวัลด้วยนะ แล้วก็ไม่แพงไม่แพงจริงๆ อันนี้สเปรย์การ์ดซื้อ1แถม1ราคาอยู่ที่129นะคะ สเปรย์ขวดใหญ่ขวด1อยู่550แต่ถ้าบอกมาจากช่องprephim 1แถม1เหมือนกันก็550เหมือนกันนะคะทุกคน
ลิงก์อยู่ข้างล่างไม่ต้องคิดมากกดแล้วก็ซื้อเลยเพราะว่ายังไงคุณต้องใช้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ฉีดจานช้อนส้อมเช็ด20วิ
ใช่ใช่
ใช้ทานได้เลยปกติดีมากคุณสมบัติคือเลิศปังมากทุกคนไปซื้อนะชอบบุมชอบบุมชอบมากๆแล้วก็
ใช่ แต่ผมแนะนำนะซื้ออันใหญ่ มันกว่า
จริงโอเคทุกคนเดี๋ยวก่อนไปนะคะผมจะบอกว่ามันมีคอมเมนต์หนึ่งมันเข้ามาคือมันตลกอ่ะกูรู้แล้วทำไมช่องมึงถึงไม่เป็นถึงไหนสักทีแม่งถ้าเพลงดีมาทำดังแน่นอนแม่งมีแต่ชุมชนชุมชนพ่อมึงสิลองไปคิดดูนะ
กูงงมากว่ามึงด่าเพลงไหนเนี่ยนี่มึงด่าอะไรเนี่ย
งง ว่าความ มันด่าเพลงพ่อมึงสิหรือว่า
ด่าเพลงชุมชน
ด่าเพลงชุมชนหรือด่าว่าเราเอาเพลงที่ไม่ดังมา
นั่นเด็เมื่อกี้ตอนถ่ายเพลงกับเราเนี่ยที่พูดถึงคือพูดถึงไอ้คอมเมนต์นี้แหละอ่านแล้วแบบเอามึงด่าเหี้ยอะไรเนี่ยจะพิมพ์ด่าคนพิมพ์ไม่รู้เรื่องแล้วพิมพ์เราก็ลบด้วยนะ
ใช่ ใช่พิมพ์แล้วก็ลบไม่สามารถเข้าไปตอบคอมเมนต์อะไรมันได้นะคะคอมเมนต์อย่างเงี้ยเรางัดแล้วเราแจ้งความถ้าคุณมี300,000คุณด่าเราได้เลยแต่คุณก็เตรียมเงิน300,000ไว้ด้วย รู้เรื่องกฎหมายมาบ้างบางส่วนแล้ว
เออ
อ๋อแล้วมีอีกคอมเมนต์นึงมันมาพูดอะไรรู้ปะเราอะทำแต่เพลง youngohm นี่ก็กูก็เอาเหมือนกัน youngohm เพิ่งออกในเพลงเดียวแล้วเราก็ทำเพลง youngohm แค่เพลงเดียวส่วนของพีนายดีก็บอกว่าเราไม่ทำอะไรเพลงพีนายดีเนี่ยเราทำเยอะมากส่วนเพลงสลันหาว่าเราไม่ยอมทำสลันเนี่ยก็บอกไปหลายคลิปแล้วว่าต้องคะบ้าง
จริงเพราะเรารู้สึกว่าเราทำสลันบ่อยมากนะ
ใช่ซึ่งมันอยู่คนละโลกกับเราอะจริงๆ
ไอ้เฮียคนเม้นต์อะนะ
คนเม้นต์อะ
เอา
เอาเลยนะอะ
ไอ้เฮียเวลากูลงคลิปพวกมึงก็ทำเป็นเบ้าไอ้สัตว์
ไม่ดูกันไงเวลาเราลงคลิปอะอยากได้เพลงที่ตัวเองอยากได้แต่ไม่ยอมมาดูว่าเราทำเพลงอะไรไปบ้างโอเควันนี้เราเลยมาทำเพลงสลัน
เพลงนี้นี่เราอะทำเพลงสลันอยู่แล้วเป็นปกติแต่ว่าเพลงนี้นี่หยิบมาเพราะว่าเอาจริงมีพรเดลิงด้วยเราไม่ค่อยได้ทำเพลงพรเดลิงไงนะแล้วก็คือผมฟังเพลงสลันตลอดอยู่แล้วแล้วก็เพลงนี้เฮ้ยเฮียมีพรเดลิงด้วย
ใช่ ก็เลยมาทำหน่อย
ก็เลยมาจัดซะหน่อย
โอเคก็คือเพลง Promethazine นั่นเองสลัน Black Heart แล้วก็ Pondering เรามาทำเพลงนี้กันเลยแล้วเดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นเรานี้แท็บตามไปด้วยนะคะ
เฮ้ย visual นี้ psychedelic ปะเนี่ยที่รัก
ขอดูหน่อย
นี่ ไง ไม่พ้นอยู่ครับ
ทั้งวงการจริงๆ
ทั้งวงการครับ psychedelic คอง
Promethazine ยังไม่อาจทำให้ลืมเรื่องของเราแต่ว่ามันเป็นใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วทำให้เธอนั้นลืมเรื่องราวที่เราได้ผ่านกัน
Black Heart นี่คือละมุนมากละมุนมาก
ไปง่ายได้ ฉันนั้นก็ไม่รู้ว่ามีอะไรกีดกันคงเป็นเพราะนั้นโลกมันไม่คู่ควรสวรรค์เลยทำให้ฉันไม่สามารถจะพบกับเธอแต่เพราะฉันไม่ดีเลยทำให้ฉันนั้นไม่ได้เจอคนเดิมกลับมาความรักที่เคยศรัทธารักที่เคยดีกลับจางแต่ฉันยังอยากให้เธอกลับมา
รู้สึกแย่ที่ผมอดพบ เปิดเพลงที่เราชอบมือขวาถือบุหรี่พัดกระจกรถ กวาดข้าวกวาดของพังไปหมดโต๊ะนึกถึงหัวเธอตอนกวนตีนแล้วผมตบโบะแล้วก็คิดอยาก
ก็คือพักกระจกรถอย่างเงี้ย
อุ้ย
รู้เธอจะหลับยังอยากโทรไปคุยเรื่องราวตอนที่เราไปต่างจังหวัดกัน ตอนเธอมองดาวเอามือไม้จับจันทร์ทุกอย่างคงดีกว่านี้ถ้าเราทั้งคู่ไม่เคยรู้จักกันสัตว์ผมสองจิตสองใจ
มือไม้จับจัน
ผมมันใจเน่าจนหนอนติดหนอน
โอ
โอ
ชัย
้
้
ศักดิ์ศรีผมจะไม่แดกของใครในเมื่อวันนี้เธอมีคนอื่นผมคงต้องลืมและขอไป
ศักดิ์ศรี
และผมรักเธอมาก แต่ผมต้องตัดเธอ ไม่บอกว่าคิดถึงผมไม่รู้จักเธอ ไม่บอกเรื่องราวต่างๆ ให้กับเธอผมขอแค่ส่งเพลงนี้ให้ถึงเป็นเพลงสุดท้ายสำหรับเธอ
ฉันแค่แสร้งทำเป็นยิ้มและตลกกลบเกลื่อน
พอนเดลิงพอนเดลิง
เรื่องความรักฉันไม่จบหลักสูตรซิป Promethazine สัปดาห์นี้7ขวดเผื่อว่าความเจ็บปวดฉันจะหลุดหมดเปลือกออกไปพร้อมกับสติที่เลือนลางและร่างกายที่เริ่มจะเชือนชารู้ว่ามันเสี่ยงเมื่ออ่านคำเตือนยาแต่ก็เพื่อบรรเทาแผลในใจให้เจือจางฉันเลยเลือกดื่มต่อค่ำคืนนี้ที่ไม่มีเธออีกแต่ยังจำได้ดีว่าฉันจีบเธอก่อนเรื่องอิดออดสัตว์ตอนนี้ฉันยังไม่ลืมเธออีกจนน้ำตาไหลลงไป
อืม
ชอบสัมผัสเขามาก
ปนหยดเหงื่อที่สะท้อนภาพฝันตอนเราโตกันจริงๆเพื่อนลุกเติมน้ำฉันเลยฝากกดเผื่อโค้กหนึ่งเหยือกเลยสำหรับ Promethazine
Promethazine ยังไม่อาจทำให้ลืมเรื่องของเรา
โค้หนึ่งเหยือกหนึ่งเหยือก คือ
แต่ว่ามัน
เอามากินกับ
ยานี่
เป็นใคร
โปรไง
อ๋อกินแล้วล่อง
ที่เพิ่งเข้า
ผสม
ลอย
มาแล้วทำให้เธอนั้นลืมเรื่องราวที่เราได้ผ่านกัน
โค้ก อืม
อืม
มา ไปง่ายได้ ฉันนั้นก็ไม่รู้ว่ามีอะไรกีดกันคงเป็นเพราะนั้นโลกมันไม่คู่ควรสวรรค์เลยทำให้ฉันไม่สามารถจะพบกับเธอแต่เพราะฉันไม่ดีเลยทำให้ฉันนั้นไม่ได้เจอคนเดิมกลับมาความรักที่เคยศรัทธารักที่เคยดีกลับจางแต่ฉันยังอยากให้เธอกลับมา
ละมุนเนาะ เนี่ย
ธนชัยน้อยฉายา
น้อยชายา
ไซคีเดลิกนะครับ จะบอกว่าดู MV นี้แล้วอะ รู้สึกว่าทำไมไซคีเดลิกแม่งโหดขนาดนี้วะ
ทุกคน
แม่งทำแบบดีมากอะ
ไปฟังความคิดเห็นของพวกเราใน recap นะคะทุกคนตามมาค่ะ